สวัสดีครับวันนี้มาพบกับครูก้าวนะครับวันนี้ครูก้าวจะมาสอนนะครับวิชาประวัติศาสตร์นะครับของนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่สามนะครับวันนี้นะครับเราจะมาเรียนกันในเรื่องของนะครับพัฒนาการทางประวัติศาสตร์ในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นนะครับในหัวข้อของนะครับ พัฒนาการด้านสังคมนะครับนักเรียน ก็นะครับในพัฒนาการด้านสังคมเนี่ยนะครับในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นเนี่ยนะครับก็นะครับ ยังมีศักดินานะครับอยู่ในสังคมไทยนะครับก็ยังมีศักดินานะครับอยู่ใน สังคมไทยนะครับคำว่านะครับศักดินาเนี่ยนะครับหมายถึงอำนาจนะครับหรือสิทธิ์ที่พระเจ้าแผ่นดินเนี่ยนะครับพระราชทานนะครับให้แก่นะครับไพร่ฟ้านะครับ ข้าของแผ่นดินนะครับตามศักดิ์ของแต่ละคนนะครับเดิมเนี่ยนะครับเป็นการถือครองที่ดินนะครับเป็นจำนวนไร่ ต่อมาก็เป็นการกำหนดสถานะนะครับสิทธิหน้าที่ และความรับผิดชอบนะครับของคนในสังคมอย่างเช่นนะครับพระมหาอุปราชเนี่ยนะครับมีศักดินาเนี่ยนะครับ หนึ่งแสนนะครับ เจ้าพระยาเนี่ยนะครับก็มีศักดินานะครับหนึ่งหมื่น ไพร่เนี่ยนะครับก็มีนะครับศักดินาตั้งแต่สิบถึง ยี่สิบห้านะครับอันนี้คือไพร่นะครับส่วนทาสเนี่ยนะครับก็จะมีศักดินานะครับห้านะครับ เป็นต้นไปนะครับ สำหรับนะครับโครงสร้างนะ สังคมไทยนะครับในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นเนี่ยนะครับมันก็จะมีนะบุคคลเนี่ยนะครับหลายชนชั้นนะครับก็จะเห็นได้ว่านะครับก็จะมีนะครับพระมหากษัตริย์นะครับพระบรมวงศานุวงศ์นะครับขุนนาง ไพร่ ทาสแล้วก็พระภิกษุสงฆ์นะครับพระมหากษัตริย์นะครับพระมหากษัตริย์เนี่ยทรงเป็นประมุขนะครับสูงสุดนะครับของราชอาณาจักร ทรงเป็นนะครับเจ้าชีวิตและเจ้าแผ่นดินนะครับของราษฎรทรงได้รับการยกย่องนะครับจากประสงค์นิกรว่าทรงมี ลักษณะนะครับเป็นสมมติเทพนะครับตามความเชื่อในศาสนาอะไรครับ ศาสนาพราหมณ์ฮินดูนะครับและนะครับเป็นนะธรรมราชานะครับตามความเชื่อในศาสนาพุทธนะครับขณะเดียวกันเนี่ยก็ทรงเป็นนะครับพระบิดานะครับแห่งทวยราษฎร์นะครับตามคติความเชื่อดั้งเดิมนะครับ เมื่อเริ่มต้นนะครับชุมชนเนี่ยครับของ กลุ่มสังคมไทยนะครับอีกด้วยนะก็มันเป็นความเชื่อดั้งเดิมนะนักเรียนนะ ทีนี้นะครับเรามาดูนะครับพระราชวงศ์นะครับพระราชวงศ์นะหรือว่า พระบรมวงศานุวงศ์นะครับบรรดาเจ้านายนะครับ ซึ่งมีลักษณะนะครับเป็นเครือญาติของพระมหากษัตริย์นะครับบางทีนะครับก็เรียกว่าพระบรมวงศานุวงศ์นะครับเจ้านายเนี่ยครับเจ้านายที่ดำรงตำแหน่งสูงสุดนะครับรองลงมาจากพระมหากษัตริย์นะครับก็คือนะครับกรมพระราชวังบวรสถานมงคลนะครับหรือนะครับพระมหาอุปราชวังหน้านะครับถัดมานะครับก็คือตำแหน่งเจ้า ทรงกรมนะครับอื่นๆนะซึ่งนะครับมีศักดินามากน้อยก็ตามลำดับนะครับโดยเนี่ยนะครับขึ้นอยู่กับความสัมพันธ์ทาง สายพระโลหิตนะครับกับพระมหากษัตริย์เป็นสำคัญนะครับเจ้านายนะครับก็จะได้รับศักดินานะครับตั้งแต่ประสูตินะแล้วก็ได้ศักดินามากขึ้นเมื่อเข้ารับราชการนะครับและเป็นนะครับเจ้าทรงกรมนะครับ อีกทั้งยังได้รับ พระราชทานเบี้ยหวัดนะครับเบี้ยรายปีอีกด้วย นะทีนี้เนี่ยนะครับพระบรมวงศานุวงศ์เนี่ยครับตำแหน่งของพระบรมวงศานุวงศ์เนี่ยครับแบ่ง นะออกเป็นสองประเภทนะครับก็คือนะครับสกุลยศนะครับกับอิสริยยศนะสกุลยศเนี่ยนะครับมีสามตำแหน่งก็จะมีเจ้าฟ้านะครับพระองค์เจ้านะครับแล้วก็หม่อมเจ้าก็จะเรียกได้ว่าลดหลั่นนะกันตามลำดับนะครับส่วน อิสริยยศเนี่ยนะครับหมายถึงนะพระยศที่พระมหากษัตริย์เนี่ยนะครับพระราชทานนะครับให้กับเจ้านาย ที่ได้รับพระยศเนี่ยสูงขึ้นได้แก่กรมสมเด็จพระนะครับกรมพระนะครับกรมหลวงกรมขุนกรมหมื่นก็จะลดหลั่นตามลำดับนะนักเรียนนะก็อย่างเช่นนะครับสมเด็จพระเจ้าน้องยาเธอนะครับหรือว่า เจ้าฟ้ากรมหลวงเสนานุรักษ์นะครับก็ได้รับโปรดเกล้านะครับเลื่อนขึ้นนะเป็น กรมพระราชวัง บวรสถานมงคลนะครับหรือวังหน้านะครับคำว่าเจ้าฟ้าเนี่ยนะครับ เป็นสกุลยศนะครับกรมหลวงและกรมพระ และกรมพระเนี่ยนะครับเป็นอิสริยยศนะ ถ้าสกุลยศเนี่ยครับก็ ก็คือเจ้าฟ้านะครับส่วนกรมหลวงและกรมพระเนี่ยก็คือเป็น อิสริยยศนะครับนอกจากนี้เนี่ยการถือศักดินานะครับของพระราชวงศ์ทั้งหลายเนี่ยก็จะแตกต่างกันไปลดหลั่นกันไปด้วยนะครับก็ถ้าเป็นนะครับพระมหาอุปราชเนี่ยนะครับก็จะมี ศักดินานะครับ หนึ่งแสนเจ้าฟ้านะครับหรือว่าพระราชโอรสเนี่ยมีศักดินาตั้งแต่ หนึ่งหมื่นห้าพัน นะครับถึง สี่หมื่น นะครับในส่วนของขุนนางนะขุนนางเนี่ยก็คือบุคคลที่เข้ารับราชการแผ่นดินนะครับโดยมี ศักดินานะครับยศนะ พระราชทินนามนะครับและตำแหน่งนะครับเป็นเครื่องชี้นะครับบอกถึงอำนาจและเกียรติยศนะครับขุนนางเนี่ยครับก็จะมีศักดินาเนี่ยที่มันแตกต่างกันไปนะครับถ้านะครับเป็นขุนนางในระดับบนเนี่ยนะครับ ที่รับการแต่งตั้งจากพระมหากษัตริย์เนี่ยก็จะมีศักดินาตั้งแต่สี่ร้อยถึง หนึ่งหมื่น นะถ้าเป็นขุนนางระดับล่างเนี่ยนะครับ ที่ไม่ได้แต่งตั้งจากพระมหากษัตริย์นะครับแต่ได้รับการแต่งตั้งจากเสนาบดีเนี่ยก็มี ศักดินานะครับต่ำกว่าสี่ร้อยลงมาแต่ก็ไม่ถึงยี่สิบห้า นะครับก็คือยี่สิบห้าถึงสี่ร้อยนักเรียนนะในสมัยนี้นะครับขุนนางเนี่ยมีตั้งแต่เจ้าพระยานะครับพระยา พระหลวงขุนหมื่น แล้วก็พันนะครับก็จะลดหลั่นกันตามลำดับนะครับอย่างเช่นนะครับ เจ้าพระยา รัตนาพิพิธนะครับ มียศนะครับเป็นเจ้าพระยามีศักดินาเท่าไหร่ครับอ่า หนึ่งหมื่นใช่ไหมครับนะครับก็นะครับมีราชทินานามด้วยนะครับ ชื่อที่พระมหากษัตริย์เนี่ยนะครับพระราชทานนะครับประดับยศว่า รัตนาพิพิธนะครับตำแหน่งสมุหนายกเป็นต้นนะครับขุนนางเนี่ยนะครับก็จะมีศักดินาตั้งแต่สี่ร้อยขึ้นไปนะครับ รวมทั้งบุตรนะครับก็จะได้รับการยกเว้นนะจากการ สักและถูกเกณฑ์แรงงานนะครับทีนี้เรามาดูในส่วนของไพร่นะครับในส่วนของไพร่เนี่ยนะครับราษฎรนะครับซึ่งมีหน้าที่นะสังกัดมูลนายเจ้านายหรือขุนนางเนี่ยนะครับสำหรับนะเกณฑ์แรงงานนะครับไปใช้ในราชการนะครับต่างๆนะไพร่เนี่ยนะครับก็แบ่งออกได้เป็นสองประเภทนะครับก็คือนะครับไพร่หลวงนะครับไพร่หลวงกับอีกอันหนึ่งจะเป็นไพร่สมนะครับไพร่หลวงเนี่ยนะครับก็เป็นชายฉกรรจ์นะครับอายุสิบแปดปีนะครับซึ่งเป็นนะราษฎรสามัญผ่านการสักขึ้นทะเบียนสังกัดกรมกองต่างๆนะครับเพื่อรับราชการหรือเข้าเดือนนะครับในการสักเนี่ยนะครับก็คือการเอาเหล็กแหลม ทิ่มนะทิ่มแทงนะตามเส้นหมึกที่เขียนไว้เป็น ตัวอักษรนะครับ อบอกชื่อเมืองนะครับชื่อมูลนายที่สังกัดนะครับโดยสักที่ ข้อมือด้านหน้านะครับและ หรือว่านะด้านหลังข้อมือนะครับของเลขนะครับ อันเนี้ยนะครับก็คือชายฉกรรจ์นะครับอายุนะสิบแปดปีซึ่งมีความสูงสอง สองศอกคืบนะครับหรือตั้งแต่เนี่ยนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบเซนติเมตรนะครับขึ้นไปนะครับ เป็นเกณฑ์เนี่ยแล้วก็จะถูกปลดนะครับเมื่ออายุเจ็ดสิบปีนะครับจึงมักเรียกว่าการสักเลขนะครับหรือนะ การสักเลขนะมันจะเขียนเลขเหมือนตัวเลขนั่นแหละนะครับแล้วก็อีกอันเนี่ยมันมันจะเป็นสะกดด้วยกอไก่นะครับการสักเลขเนี่ยครับมันเป็นวิธีการที่ควบคุมนะครับไพร่พลนะเป็นหมวดหมู่นะครับในมูลนายที่รับผิดชอบนะครับ ทีนี้นะครับไอ้เมื่อกี้เนี่ยมันคือการสักนะครับอ่ามันเป็นของไพร่หลวงนะครับทีนี้เรามาดูของไพร่สม ไพร่สมเนี่ยครับเป็นชายฉกรรจ์นะครับซึ่งอ่าเป็นนะครับเรียกได้ว่าราษฎรสามัญที่ผ่านการสักเลขแล้ว นะครับอ่า ทีนี้เนี่ยนะครับพระมหากษัตริย์เนี่ยครับก็เรียกได้ว่าพระราชทานนะครับให้แก่ มูลนายเป็นการตอบแทนนะครับเนื่องจากนะ สมัยนั้นเนี่ยยังไม่มีเงินเดือนนะครับฐานะของไพร่เนี่ยนะครับก็จะต้องสังกัดมูลนายนะครับคนใดคนหนึ่งเพื่อที่จะเรียกได้ว่าได้รับ การคุ้มครองตามกฎหมายนะครับไพร่เนี่ยนะครับก็มีศักดินาตั้งแต่สิบถึงยี่สิบห้าใช่ไหมในยามที่บ้านเมืองอยู่ในภาวะสงครามนะครับหรือว่ามีการเกณฑ์แรงงานนะครับไปทำงานหนักนะครับไพร่หลายคนก็ เรียกได้ว่าหาทางหลบหนีนะเข้าป่าไปบ้างออกบวชบ้างหรือย้ายกรมนะครับไปอยู่กับมูลนายใหม่นะครับจึงต้อง ถูกจำกัดสิทธิ์ในการเคลื่อนย้ายที่อยู่นะครับต้องขึ้นทะเบียนนะครับตามภูมิลำเนาของตนนะครับแล้วก็อาจจะย้ายกรมสังกัดไม่ได้นะครับเว้นแต่ได้รับอนุญาตจากมูลนายนะครับเรามาดูในส่วนของทาสนะครับในส่วนของทาสเนี่ย ทาสนะครับก็คือบุคคลนะครับที่ไม่ได้เป็นกรรมสิทธิ์ในแรงงานแล้วก็ชีวิตนะครับของตนเพราะนาตกเป็น เรียกได้ว่าตกเป็นทาสของเจ้านายเนี่ยจนกว่าจะได้รับการไถ่ตัวนะครับพ้นจากความเป็นทาสนอกจากนะจะได้รับการไถ่ตัวนะครับให้เป็นอิสระแล้วเนี่ยกฎหมายนะครับยังให้พ้นจากความเป็นทาสได้วิธีอื่นก็ได้นะครับก็อย่างเช่นนะครับถ้านายเงินเนี่ยอนุญาตให้ทาสเนี่ยบวชเป็นภิกษุหรือสามเณร หรือนางชีนะครับถือว่าหลุดพ้นจากนะ ความเป็นทาสได้นะครับหรือในกรณีที่นายเงินนะครับพี่น้องลูกหลานของนายเงินเนี่ยได้ทาสเป็นภรรยานะครับก็ให้ทาสผู้นั้นเนี่ยเป็นไทยและลูกที่เกิดมาก็เป็นไทยไปด้วย นะครับดังนั้นเนี่ยโอกาสที่ทาสจะหลุดพ้นจากการเป็นทาสในสังคมไทยในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นเนี่ยนะครับจึงมี หลายช่องทางนะครับซึ่งมันจะเป็นผลดีนะครับกับผู้เป็นทาสและก็กับผู้ที่ต้องการเรียกได้ว่าเป็นไทยแก่ตนเองนะครับ ทีนี้ถัดมานะครับก็คือพระภิกษุสงฆ์นะครับพระภิกษุสงฆ์เนี่ยครับก็คือผู้ที่สืบทอดนะครับพระพุทธศาสนานะครับจึงได้รับการยกย่องนะครับอ่าแล้วก็ยกเว้นนะครับไม่ต้องถูกเกณฑ์แรงงานอ่าและนะครับเป็นที่เคารพนับถือนะครับของคนไทยนะในในทุกระดับชั้น โดยนะครับสมเด็จพระสังฆราชเนี่ยทรงเป็นประมุขฝ่ายสงฆ์นะครับ แล้วก็ได้รับในการสถาปนาจากพระมหากษัตริย์นะครับ พระภิกษุสงฆ์เนี่ยนะครับจะมีตำแหน่งนะครับสูงต่ำก็ลดหลั่นกันไปนะครับนับตั้งแต่ พระภิกษุสงฆ์ธรรมดานะครับพระครูนะครับ พระราชาคณะนะครับ แล้วก็ สูงสุดเนี่ยนะครับก็คือนะครับสมเด็จพระสังฆราชนะครับก็จะมีศักดินาลดหลั่นกันตามลำดับนะครับ ซึ่งนะครับนักเรียนก็เห็นได้ว่าสภาพสังคมไทยเนี่ยนะครับ ในสมัยรัตนโกสินทร์ตอนต้นเนี่ยนะครับเป็นสังคมศักดินานะครับที่เรียกได้ว่านะครับมีลักษณะนะของการกำหนดหน้าที่และความรับผิดชอบของบุคคลนะครับในสังคมนะครับโดยสะท้อนให้เห็นนะได้จากการนำจำนวนศักดินานะครับของแต่ละบุคคลเนี่ยมันมาเป็นตัวกำหนดนะครับ องค์ประกอบโครงสร้างของสังคมไทยนะครับมีอะไรบ้างเมื่อกี้อ่านะครับพระมหากษัตริย์นะครับพระบรมวงศานุวงศ์นะครับขุนนางไพร่ทาสแล้วก็พระภิกษุสงฆ์เนี่ยทั้งหมดเนี่ยนะครับก็เรียกว่ามีความสัมพันธ์ต่อกันตามหน้าที่นะครับโดยนะพระมหากษัตริย์เนี่ยทรงมีพระราชอำนาจสูงสุดในราชอาณาจักรนะครับ ก็ถ้าพระมหากษัตริย์เนี่ยนะครับก็จะเป็นประมุขใช่ไหมครับแล้วก็ได้รับการยกย่องให้เป็นสมมติเทพนะครับแล้วก็ทรงเป็นธรรมราชานะครับสมมติเทพเนี่ยเป็นของพราหมณ์ฮินดูธรรมราชาเนี่ยเป็นของศาสนา ศาสนาพุทธนะครับเยี่ยมมากเยี่ยมมากถัดมาพระบรมวงศานุวงศ์นะครับก็อาจจะเป็นพระเครือญาตินะครับของพระมหากษัตริย์ก็จะแตกต่างกันไปนะครับตาม ความใกล้ชิดทางสายเลือดนะครับขุนนางนะครับ ขุนนางเนี่ยครับก็เข้ารับราชการแผ่นดินนะครับไพร่นะครับก็ถูกเกณฑ์แรงงานนะครับในยามปกตินะครับแล้วก็ ในยามสงครามแล้วก็ต้องมีสังกัดมูลนายนะครับทีนี้ทาสทาสเนี่ยนะครับบุคคลที่ ไม่มีกรรมสิทธิ์ในแรงงานและชีวิตของตนเองนะครับต้องตกเป็นทาสของนายจนกว่าจะไถ่ตัวนะครับก็สามารถไถ่ได้นะครับพระภิกษุสงฆ์นะครับก็คือบุคคลที่สืบทอดพระพุทธศาสนานะครับแล้วก็ได้รับการยกย่องนะครับแล้วก็ศรัทธาจากบุคคลนะครับในทุกชนชั้นนะครับ ก็เดี๋ยวการบ้านเนี่ยนะครับเดี๋ยวครูจะใส่เอาไว้ใน Google Classroom นะครับก็อย่าลืมเข้าไปทำกันด้วยนะครับแล้วก็ทำเนี่ยก็ส่งมาด้วยนะจ๊ะส่งทาง Google Classroom นั่นแหละนะครับอ่าและที่สำคัญนะครับช่วงนี้โควิดก็ยังระบาดอยู่นะก็ขอให้นักเรียน รักษานะหรือว่ายึดมาตรการนะครับรักษาวินัยยึดมาตรการของทางภาครัฐนะครับล้างมือบ่อยๆนะครับสวมหน้ากากอนามัยหลีกเลี่ยงการไปในพื้นที่ที่มีคนเยอะๆนะครับขอให้นักเรียนปลอดภัยห่างไกลจากโควิดนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ